สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเย็น ตอนบ่าย 2 โมงนะคะ ว่าสิเข้าไปในเมือง สิไปธุระ สิไปซื้อสายไฟไปเพิ่นต่อไฟลงหนอง กับไปซื้อหลอดไฟ แล้วก็สิไป มะม่วงใหญ่มันคือหน่วยน้อยตายแท้ ปีนี้มะม่วงมันดกหลาย มันหน่วยน้อย สอบไปกินกับข้าว แม่น้องเตี้ยนไปหาเลาะเก็บบักม่วงมาพี่น้อง แต่ละมื้อบ่ได้อยู่บ่ได้เซา บ่ได้ออกไปหากิน ก็ไปเก็บบักม่วงมาเฮ็ดบักม่วงแผ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งธุรกิจเพิ่น เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงๆ ตกเบิดคืน ข้อยเลยมักกินบักม่วงกับข้าว อันนี้คือน้ำดอกไม้ นวลมันหลายเนาะ เป็นตาปลูก ข้อยก็สิซื้อน้ำดอกไม้แหละมาปลูก น้ำดอกไม้กับแก้วขมิ้น เป็นตาปลูกจ้ะ ไปดูธุรกิจแม่น้องตี้เลาะเก็บมาเดี๋ยวนี้นะ แมงวันหลาย แมงวันหมัก แห้งหรือยัง แห้งแล้ว อันนี้ผึ้งนะคะ ไม่ใช่แมงวัน ตัวแห้งมาชิม แห้งเบิดเลยเด้ อันนี้คือธุรกิจแม่น้องตี้นะคะ มาใหม่ออกสีสังหลางอยู่ ป้า ทำไม มะม่วงกวน ภาษาไทยเอิ้นมะม่วงกวนติ ตอนลอก ลอกยังไงวะ ใส่โฟมนี่ก็งามดีเด้ ตอนลอกจะลอกยังไง งัวไปสะบัดจ่อยฮะ งัวเพลอสะบัดจ่อยฮะ ใส่เลย ใส่แล้วเลย สตาร์ทเบิ่งเลย
ขับไวเลย
ฮะ
ขับไวแล้วยังบ่ได้เฮ็ดอันนั้นมัน ลูกยางมันยังบ่ได้เอาไปใส่เลย
สิบอกเอาไปใส่แล้วบ่ได้
ใส่ตอนได้นะ
ซุปปลูกและซุปถั่วดินนะ ถั่วอันนั้นนะ ผู้ใดคือหน้าขาวแท้เบิ่ง ปะไปเที่ยวปะ ไปบ่ ไปปากซอง ไปบ่ ไปบ่
มันย้าน คันบ่เคยเห็น คันเคยเห็นดุๆ มันก็บ่ย้าน
ดูเห็ดเผาะมาให้แกง
ยังนางหมดกินมึงบ่
บ้านเฮาก็ไกลได้แล้ว เขามีว่าไปหลอกหากันยังน้อยอยู่
บ่ โลละ 200 เออ โลละ 400
บ่ บ่มีไปหลอกบ้านหากำลังน้อยอยู่ จัก 3-4
ออกบ่
ปลายโล 150
ลงแล้วบ่
มันขาวๆ นั่น
จัก 3-4 มื้อแล้วว่า
ถ้าจะปากซองแล้วจะไปเบิ่ง
บักเบี้ยมันก็โทรหากู
ขาย 150
ปลูกแล้วนั่นนะ
เก็บอันเห็ดปวกในพายแล้ว
มาแล้วนาย
หวานน้อยๆ เดียว
โลหนึ่งอะได้
400 กว่าบาท ประมาณน้อยๆ เดียว
โลหนึ่งเฮ้ย
หวานสะ
เอ้ย
หวานเอา
อยากได้อ้ายก็บ่
หวานแล้วก็ขายถุงเนาะ ก็เขาปลูกมะพร้าวก็เฮ็ดเป็นสวนเลยแหละ
เฮ้ย ไปซื้อหยังเฮ้ย
ไปหาซื้อแนวกิน ไปที่ท่าเพื่อน ปลาไม่ได้ขึ้นบ่ ฝนตก พวกเราฝนเนาะ ตกได้ตกดี ตกบ่ตกงามก็ดอกกระเดี้ยเนาะ สบายดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ โทรศัพท์ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้ฮ้อนไวๆ อากาศมันฮ้อน ถ่ายแป๊บเดียวก็ฮ้อนแล้ว เราจะมากินแกงหน่อไม้กัน กินข้าว กินข้าวก่อนไปในเมือง แวะกินข้าวอยู่เฮือนในก่อนไปในเมือง ง่ายๆ ค่ะ อันนี้คือมะม่วงกวนที่แม่น้องตี้เฮ็ดแล้วแล้วเนี่ยเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บนะ เดี๋ยวติดแข้วหน่อยหนึ่ง ผู้ใดก็ทราบว่าค่าไฟแพง รอลุ้นบิลค่าไฟข่อยมาอยู่ เฮือนหมู่นะ จากจ่ายเดือนละ 400,000 กลายเป็นเดือนละล้านปลาย ติดแข้ว เหนียวขนาด แซ่บ ไปปากซ่อง จะไปทางไหนจังสิดี ไปทางดีทางลาดยางเลยผัดไกล เราไปทางใหม่ทางบ้านอำมาลาพี่น้อง บาท ค่าไฟใช่ไหมล่ะจุ ค่าไฟไปเลย อะไรก็แพงเบิด
คูณสองเลย
ทางไปก็เป็นล้าน
โอ้ย ว่าก็ขาดทางเลย
ปลากับบุขึ้น เรื่องเรียนติด เรื่องเรียนอะไร
โรงเรียนน่ะ
ปิดละ
ปิดแล้ว ปิดไปถึงเลย
อีก2-3 มื้อจะไปหาเห็ดเพาะ เห็ดเพาะกำลังออก
แม่ได้ดอกเดียว
เราไปใส่ดอกเดียว มันให้ออก ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกกับปลาบ่ขึ้น เห็ดบ่ออกเนี่ย
เยอะ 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 เห็ดหวานตายได้มือนี่ เออ
หวาน
นี่ไปไหน
ก็
ไปปากซอง ใช่ไปไหน
ไปดีจ้ะพี่น้อง พาซื้อของ
ไปซื้อมาเฮ็ด